ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
มีโอเอกสารให้ ออกก่อน เออวะ เฮ้ยกูผิดรูปเปล่าวะ
ไม่ตอนแรกผมว่าผมเข้ามาผิดลูก
กูผิดรูปเปล่าวะ
ตอนแรกผมว่าผมมาผิดลูกตอนแรก
เขาเสริมไปเหรอ
ใช่เขาน่าจะสุ่มเจอคู่
อ่ะแล้วทำไมต้องเป็นกูวะ
โอ้เต็มบกจัดดูดิโอ้เต็มเลย
ไอ้เหี้ยเขาไม่โอ้โห
โอ้โหเรียบร้อย
แต่เหมือนยัดมาให้เรา2-3 รอบนะ
เออไอ้เหี้ยยัดให้กูโคตรบ่อยอ่ะ KS อีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ทุกครั้งเลยมั้งพอเจพาวขึ้นมาก็เข้า KS
เออพอเจพาวมาก็ยัดให้ KS พออาร์เทน่ามา
โอเวอร์เข้ามาปุ๊บก็เข้ากู
เออก็ KS ไอ้เหี้ยลูกนี้ก็ KS อีกแล้วไม่เคยมีฟรีละ
เสียไปได้ก็เข้ามากูอีก
เออไอ้เหี้ย
มันอาจจะเป็นเพราะลูกเรามันอันนี้เปล่าลุงลูกเรามันมีแค่3แก๊งเอง
มันมีตั้งหลายลูก
ไม่ก็ลูกเรามันอาจจะมีแค่แบบ3แก๊งเขาเลยยัดมาไว้ให้มันแบบ
ไม่3ลูก
ไม่ลูกอื่นมี3แก๊งเหมือนกัน
3ลูกมีหลายแก๊ง
แล้วก็ลูกเบาๆกับเรามีก็เยอะ
ลูกเรามี3แก๊งเองเขาน่าจะแบบยัดมาลูกเรามั้ง
ไม่ลูก airdrop อื่นก็มี3แก๊ง แล้วเขาไม่ยัดลูกอื่นอ่ะลูกอื่นก็ไม่ได้ตึงด้วย
เปล่าพี่
นัวกับกูอีกแล้ว
ไม่เรากับโนซอฟก็
เลย
เราโนซอฟก็เดือดพอละ
เออเรากับโนซอฟก็เดือดทุกวันแล้วนะไอ้เหี้ยมันแทบจะไม่ได้ของเลยในนั้นเลย
เอ็งจะกลัวอะไรวะโอ้
อาเทีย
กูก็อาเทน่าขอเพิ่มแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
ไม่ได้กลัวแต่อยากได้ของ
โนซอฟมาอีกโห
เออ
ปั๊มซัมเบ้เลย
ปั๊มเพน
แล้วมึงดูความแบบว่า
เขามาน้อยอ่ะ
เรากับเขาดูดิ เฮ้ยไม่เป็นไรมึงเอาปืนยัดจบกระสุนตอนนี้ได้ประมาณ60แม็กแล้วไอสัตว์เดี๋ยวกูคุยกับพี่อรุณก่อน
เบิกเลยเบิกเลย
ขอสักแม็ก
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวคุยกับพี่อรุณก่อนมันได้ประมาณ60แม็กแล้วตอนเนี้ย
ใครมีพอร์ตมั่งพี่
พี่อรุณหลับยาวแล้ว
1050ครับ1050
ฝั่งนู้นเขาไม่กี่คนอ่ะได้นับยัง
เรียงตามลำดับ สวัสดีท่านโฟกท่านเจอแก๊งอะไรเหรออาเทน่าขอรับ
ก็เยอะกว่าเรา
ไอ้เฮียมีแต่แก๊ง active มาใส่ยัดใน airdrop กูไอ้เฮียกูไม่ได้สักปีสักอาทิตย์เลยไอ้สัส กู active ทุกอาทิตย์เลยไอ้เฮีย ฝึกอยู่นั่นอะเคสอะฝึกอยู่
ที่ขวาเลยน้อง
ไม่มีแล้วเหมือนแต่ก่อนเอ้ยเข้ามาคนนึงนี่ไปเกต
เออเข้าไปคนนึงไปเอาของไม่มีละไอ้เหี้ยเดี๋ยวเฮ้ยมึงมากันด้วยนะเว้ยเหี้ยน้อยโดนส้นตีน นี่
ฮัลโหลครับ
ครับเอ้า ครับสวัสดีครับ
ที่หน้าไหมครับเนี่ย
โอ้โห ไม่น่านะครับจำนวนคนนี่ต่างกันเยอะจัดๆเลยครับ ไม่น่าไหวครับไม่น่าไหว
แล้วถ้าคนเท่าไหวไหม
คนเท่า ไม่รู้ครับมันยังไม่รู้
ลุงแล้วโนซอฟหายไปไหนลุง
ไม่รู้
โนซอฟเขาอยู่ลูกไหนเหรอครับ
ลูกนี้ครับลูกนี้ ใช่ใช่
อันนี้ตอนมากันสามแก๊งอันนี้ลุกนั่งเล่นทีละแก๊งป่ะครับหรือว่านัวเลย
อ๋อ
หลังๆผมเจอแต่คู่เดียวครับมันไม่ค่อยเจอ
ใช่ใช่มันไม่ค่อยเจอแบบยืนยัด
เจอสามก็ลุกนั่ง
ใช่ครับ
อ๋อถ้าเจอสามแก๊งก็คือลุกนั่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะเป็นการนัดการเล่นก่อนจบอะไรเงี้ยเล่นก่อนแบบ
อันนี้แล้วแต่ลูกนะ
เออใช่แล้วแต่ลูก
จะนัดครับบางลูกเขาแบบ
โอเคครับโอเคครับ
ครับครับผมครับ
แล้วเขาถามฝั่งนู้นว่าอะไรกับเคนะครับ
นับเมื่อกี้
เราก็ถ่อมตัวไปก่อนว่าเราไม่ไหวถูกปะ
8 19
ก็ไม่ไหวจริงเนาะดูคนดีเหี้ย
อัดให้หมดเลยนะคือส่วนนี้ไง
แต่ที่มึงเห็นนี่ไม้กับมีดหมดเลยนะ กูบอกก่อนนะฝั่งนี้ไม้กับมีดหมดเลยนะ มีปืนด้วยนี่ปืนเรียกบวก4มึงดู
เขามี
บวก4แล้วเอาไม่รู้เหรอ
ดำเนียมเลย สีดำเนียมเลย
โอเค
เขามีอาวุธตึงเร็วจัง
มาตั้งนานแล้วพี่
ไม่สลีปซื้อแพ็คก็ได้นะ เหมาหมดก็น่าจะได้มีดได้ไม้อยู่นะ
แล้วเขาก็คุม airdrop ประชาชนเหมือนเราอ่ะ
อ๋อตอนนั้นใช่ไหม
มาลูกเรา แต่หลังปีใหม่อ่ะ
โนซอฟมาแล้ว โนซอฟบอกเอากูอีกแล้วเอ้ยกูเอ๊ะโนซอฟบอกเอ๊ะอะไรวะ
ซอฟปะเนี่ย
แต่ว่าโนซอฟอะเขาชิว
นี่ไงโนซอฟมา
โนซอฟบอกว่าเอ๊ะ กูมาผิดรูปเปล่าวะ เดินวนหาเพื่อนไปเจอกูมาผิดรูปเหรอ เขายัดมา
เพื่ออะไร อันนี้เพื่ออะไร
ใช่สุดแค่ตอนนั้น
เรายืนแอบอย่างโนซอฟไม่เจอเราก็คงอ๋อ
แล้วแต่ลม
โนซอฟบอกว่ากูเบื่อกูออกเลยแล้วกัน
โนซอฟโนยาออกโนซอฟพักก่อน
บอกเพื่อนไปตามเพื่อนมา
5 4 3 2 1
หนีไป
ไม่ใช่ไปตามเพื่อนมาอย่าหนีไปทิ้งให้กูโดนส้นตีน
เขาแบบจังหวะเล่นแล้วเขาพกแบบปืนใส่กี่กระบอกเนี้ย
ถ้าสมมติได้เห็นคนที่ยืนนะปะ
แต่ช่วงนี้แก๊งใหม่ๆเขามีไฟก็ให้เขาก่อนถูกปะล่ะ เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
จะหายหมดอีก
พี่สล็อตอยู่ไหนอะพี่สล็อต
ระวังเด็กรุ่นใหม่มันด้วย
มีหลายๆ
เนี่ยรุ่นใหม่จะกระทืบเราเนี่ย
พี่สล็อตข้างในอะ
นี่หัวขาวเองส่งให้ลุงโฟนเลยนะ
อันนี้เขาเซ็ตวัดปะลุง
ส่งอะไรพี่
ไม่รู้ว่ะไม่น่าใช่
ได้
อย่างงี้ต้องมีพี่ต้าไปดิใช่ไหม
อย่างงี้ต้องมีพี่ต้า
เฟี้ยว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 
แต่พี่ต้าเป็นประธานสภาอยู่นะ
เกมเลย
เรียกปืนบอกแหละเพื่อน
ไม่ให้เลือกเคียวกระสุน
บอกเลย
ไม่ได้ตีบอก
ที่บอกเนี่ย
บอกสี่บอกสี่
เอาดีๆบอกศูนย์เลยไอ้สัตว์
ไม่รู้
บอก
ไม่สินบัก
เลเดนออนไลน์อ่ะลุงบอกว่า
อะไรยิงฝั่งนู้นด้วยหน่อยดิ
ยิงทำไมให้เปลือง
ไอ้ชนะนะบอกสี่อ่ะ
ยิงไม่ได้เวลายังไม่ถึง
อ๋อ
เฮ้ยพี่โรนมา
ยิงกูได้ยิงกูได้
มันเปลือง
เย่ด้วยมาปัดเกาะเย่เช็ดลูก
เรียบร้อย5 ทุ่มชาโค50
เราจะพาสาวไปส่งกันเพชรเหรอ
ไม่ส่งไม่ส่ง
เอ้ยไม่ส่งไม่ได้
กระสุนครับไม่ส่งชาโค
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
ส่งเป็นกระสุนไงไม่ได้ยังไง
อ๋อเป็นกระสุนเลยหุ้ยไอ้เหี้ยรวยจัด ส่งเป็นกระสุนเลยว่ะไอ้เหี้ยโหดจัด
บักนะเนี่ย
ผิดสูตรไปหน่อยแต่ก็คุ้มอยู่
เฮ้ยเรื่องสงกรานต์เล่นไหน
เออพี่อโรนเนี่ยตอนเนี้ยของเพื่อนยังส่งมาไม่ครบแต่ได้ประมาณ60แม็กแล้วนะที่ผมคิดคร่าวๆอ่ะมัน 3,000 กว่าแล้ว
แทนมาน้องชาย
พี่จะ
ครบมันก็300แม็ก
หมกแซมกับซัน
เออถ้าครบมันก็จะประมาณ300โอเคโอเคพี่300กว่าแม็กปืนลืมๆอ่ะยิงกันสนุกสนานอ่ะ
ใช่ผมแม่วันเดียวหมดในรี
เฮ้ยมีใครมี copper ขายป่ะ
เออถ้า300กว่าแม็ก
เนี่ยมีป่ะ
ได้หมดเหรอวะมึงจะใช้กันหมดจริงเหรอวะ6กระบอก
หมด
300แม็กอะนะ
น่าจะเข้ามาดูมึง
ปกติเขาพกคนละ20ลุงรู้ป่ะเนี่ย
ก็ตั้ง300แม็กอะนะ
ไอ้ตะวันนะเออมัน
ไม่ก็ให้แต่ปืน3ปืน4ก็พอเล่นอ่ะ
ตอนเรียกผมทำไป3แม็กยังไม่ได้คืนเลย
โอ้เฮียปืน2ร้อยใจว่ะ
อ้าวยังไม่ได้คืนอีกเหรอเดี๋ยว
เออมีไหมมี
ฟรีนะ
ไม่มีในตัว
ได้ไหม
อย่าฟรีนะ
แม่หักจากที่จะส่งได้ไหม
เป็นตัวชุบละ
มันแม็กละกี่ชาโคอ่ะ
แม็กละ50
เอาก็ผมไม่เอาของที่เหลือไงแต่แค่หักชาโคเฉยๆไง
อ่ะได้เดี๋ยวคิดให้ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ได้
รู้ได้ไง
ยุติคนรวยเยอะกว่าว้าวเฮ้ยไอ้ที่หันไปเราก็ไม่ได้บางนะเอาพูดตรงๆอ่ะเราไม่ได้บางกว่าเขานะ
เล่นเนื้อเล่นไปก็เล่น
เล่นดีๆอ่ะมึงควักไม้มาขู่กันดิมึงค่อยเปลี่ยนมีด
เขาไม่ใช่เซตวัด
พวกที่แบบมีมีดอ่ะมีมีดแล้ว
เซตไหนก็ไม่เกี่ยวน้องมึงต้องใจสู้อย่างเดียวเว้ย
จริงครับ
เหี้ย
มีคนเหมือนกันนี่แหละ
ถูกมึงควักไม้ขู่ไว้งั้นแล้วมึงเปลี่ยนเป็นมีดด้วยนะควักไม้ขู่ไว้งั้นอ่ะเออถือไม้เยอะๆถือไม้เยอะๆถือไม้เยอะ
ไม่ได้นิ่ม
มายืนหน้าพี่มา
เฮียมีดเยอะจัดเลย
ที่เขาดันมานะ
ให้เขาดันมาให้เขาดันมา
ไอ้เหี้ย
ใช้มือโนซอฟเหรอ
มีดลืมเลยสัตว์
ขึ้นง่ายๆรอบเนี้ยไอ้ตอนเนี้ย
เขาซุ่มเหรอซุ่มชัวร์เลย
ก็กูบอกว่าตอนเป็นประชาชนเขาได้ของฟรีถูกไหมล่ะ
เขาคุมแอดดอปประชาชน
เขาบอกว่าเขาไม่ชินสคริปต์อ่ะเขาบอกอ่ะ
ต้องถามดิต้องถาม
เออสคริปต์ไหนก็แล้วแต่กูก็ไม่ชิน
ลุงเราจะลุกนั่งไหมลุงถามไหม
เขาซ้ายน้อยมากไม่ได้หรอก
เยอะ
เราก็ต้องเล่นกับแอเทน่าก่อนป่ะอย่างเงี้ย
ก็รอก็ได้รอ
เจ้าซ้อนอ่ะ
เขาจะช้อนเหรอมันก็เป็นธรรมเนียมรอบแรกป่ะถ้าช้อนก็จะได้รู้ไว้
เขาเยอะอยู่แล้วนี่ก็เยอะอยู่นะ
9 คน
ก็ไฟเปลี่ยนได้9 คน
โนซอฟบอกว่า <laughs> กูมาทำอะไรที่นี่ <laughs> คนต่างคนต่างเยอะไอ้เหี้ย
ตัวแปรคือโนซอฟอะผมบอกเลย
รอครับรอ
ไปเล่นเต็มที่อ่ะไม่เป็นไรเล่นชน
พี่เต็มที่เต็มที่เต็มที่
เต็มที่
เต็มที่พอ
ถ้าชนก็ชนไซส์ก่อน
จริงแทนคุณเอาให้ใช่ไหมน้อง เอาแบบคุณบ้าหมาอะไรหัว
ชนใหญ่ก่อน
ไหมเพื่อน
ชนใหญ่ก่อนดีกว่ามั้ง
จะโดนช้อนนะถ้างั้น
โอ้โหถ้าใหญ่ช้อนนี่หนักนะพี่
ใหญ่ช้อนหนักกว่าอีกนะ
เล็กช้อนดีกว่า
ใช่เล็กช้อนดีกว่า
งั้นก็เอาขวา
ช้อนเล็ก
รอได้ต้องรีบ
ไม่เราอยู่จุด
เดินโซนๆได้
บวกสี่ยิงถึงว่าตรงนี้พี่
เราอยู่ที่ที่ดีที่สุด
หรือเราอยู่เฉยๆแล้วก็รอนัว
ถ้านัวนี่ต้องสายมือปีศาจหน่อยนะอย่าตายง่ายด้วย
แต่นวลเนี้ยส่วนหน่องมันยากนะพี่
ลุงชอบเลย
นิ่ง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 
คู่จัดอะ
ไปยิงขู่เลย
เฮ้ยมันจะเป็นบุงนัวนะอย่างเงี้ย
เฮ้ยเขาจะมาหาเราถ้าอย่างงี้มันนัวนะพี่
ไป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 เดินชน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  ไม่มีบ้านแล้วไม่มีบ้านแล้วบ้านถนนเลย
ไป
ชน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 
ผมไม่เฉยนะ
ลุมแทงนะลุมแทงนะ
เลยชนเลยชนเลย ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันไว้เล่นด้วยกันไว้ เล่นด้วยกันไว้เพื่อน
โอ้โหไอ้ที่โดนพี่ชายโคตรเยอะ
กูตายนะ
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยอุ้มเพื่อนหน่อย
เคสวยช่วยเพื่อนดิเคสวยช่วยเพื่อนดิเคสวยช่วยเพื่อนดิ
กันนะกันนะกันนะ
โดนมีโคตรเยอะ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 
เฮ้ยปิดตัวชุบด้วยนะ
ชุบเพื่อนดิเคชุบเพื่อนดิเคชุบเพื่อนดิ
โอ้โหเคโคตรเอา
ชุบเพื่อนดิเคชุบเพื่อนดิเคชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เคชุบเพื่อนหน่อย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 
เยอะต้องพ่อไปโดนชุบดิ
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเคชุบเพื่อนหน่อย
แม่งถึงเวลาของกูแล้วสินะ เฮ้ยระวังโนซอฟช้อนนะ โนซอฟช้อนนะระวังนะระวังนะระวังนะเกาะตรงกลางเกาะตรงกลางไว้ โอ้แทนคุย ไอ้เหี้ย
สวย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 
ไปเยอะมากไปเยอะมากคือแล้ว
แทนแม่งเล่นแบบนี้สองรอบแล้วไอ้เหี้ย โอ้น้อง
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
พี่ตาเขาผมดิผมดิ เฮ้ยน้องน้องวงเขาชุบน้องวงชุบพี่ตาบุดไป ไปดึงเพื่อนไปดึงเพื่อนนอกมาดึงเพื่อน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 มา
เคนมึงหยิบเพื่อนดิเคน หยิบเพื่อนไว้
มองหาเพื่อนมองหาเพื่อน
แล้วมึงโคบ
ตายกูตาย
เฮ้ยมึงมาโคบกูดิ
ลุงแป๊บนึงลุงแป๊บนึงลุงแป๊บนึง
ที่เหลือ
พี่สวย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชุบชุบชุบด้วย
ปิดตัวชุบอีกปิดตัวชุบอีกดิปิดตัวชุบอีกดิ
เฮ้ยมึงช่วยหน่อยช่วยหน่อยเดี๋ยวกูกันให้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 ตาย มาโฟกัสดี
หน่อยกันผมหน่อยชุบอยู่ชุบอยู่
ปิดตัวชุบ
เฮ้ยมึงช่วยหน่อยช่วยหน่อย เดี๋ยวกูกันให้ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ชุบอยู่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 
ดีตรงเนี้ยตรง
มาลุมลุมตายสิเทศ
ไม่ใช่
มีอีกคนนึงมีอีกคนนึง
ชุบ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 
ชุบอยู่ชุบอยู่
ชุบด้วยชุบด้วยเฮ้ยแบ่งเล่นด้วยดิแบ่งเล่นด้วยดิแบ่งเล่นด้วย สวยสลีปเล่นเลย
โหลเคมึงเอาเพื่อนนี่มึงเอาเพื่อนนี่มึงเอาเพื่อนนี่นอกวง
มากูกันให้กูกันให้กูกันให้
เฮียเพื่อนก็อยากเล่นเหมือนกันเว้ย
เออหยิบเพื่อนมาหยิบเพื่อนมา
เพื่อนก็อยากเล่นเว้ย
เออเล่นดีๆสวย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 ไปต่อไปต่อ
มึงค่อยๆปิดไปมึงค่อยๆปิดมึงไม่ต้องเยอะเว้ย
เออเนี่ยลุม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 จะตายแล้วสวยสวยสวยเหลือคนนึงเหลือคนนึงนอกวง
คนเดียวคนเดียวนอกวงคนเดียวนอกวง
เขาเล่นได้นะค่อยเล่นได้นะ
บูได้ค่อยๆบู
โอเค
ปล่อยพี่ล้นเลยปล่อยพี่ล้นเลย
เสียงใครวะแก๊งเราเมื่อกี้ไบค์เหรอ
อะไรนะ
เสียงใครวะเสียงไบค์เหรอ
เสียงไบค์เสียงไบค์
เสียงอะไรพี่
เสียงพูดเมื่อกี้ไม่ชินเนี่ย
ไบค์มันขอไฟมันบอกว่าให้จูบเพื่อนเพื่อนก็อยากเล่น
ใช่ใช่พี่ผมไม่ได้อันนี้แต่
ไม่หมายถึงไม่ชินไม่เคยได้ยิน
อ๋อ
ไม่เคยได้ยินเสียงโทนนี้ในแก๊งไง
เออหนูก็งงว่าเสียงใครวะ
ไอ้ไบค์ไอ้ไบค์
คือแก๊งเราไม่มีคนเสียง
ขอโทษทุกแก๊งนะครับที่เสียงดัง
ไม่เขาแค่สงสัยเฉย
แก๊งเราแค่งงว่าเสียงใครพูด
คนใหม่ไงไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไม่ใช่คือในแก๊งมีแต่เสียงแก่ๆไงพอเสียงเด็กๆหนุ่มๆมาเงี้ยเพื่อนเลยตกใจว่าเอ้ยเสียงใครวะหนุ่มจัง
พี่ลีก็แก่แล้วอะไรเงี้ย
รีบตื่นเลย ปกติไม่เคยพูดนะ
อยู่ดีเขาก็ว่าตัวเอง
ไบค์จากไหนไม่รู้
แล้วไม่เดินกระเพกอะ
รีบชื่อที่ห่วงนอน
ไอ้ก็แต่งตัวสงกรานต์เหรอ
ทหารเรือครับทหารเรือ กัปตันโอชิ
ขอบคุณโนซอฟครับขอบคุณอาเทน่าครับขอบคุณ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 โนซอฟมากนะครับขอบคุณอาเทน่าครับขอบคุณโนซอฟครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มีใครปาแป้งไหมครับ
ขอบคุณครับมาเช็คชื่อเช็คชื่อเช็คชื่อ
แทนมึงติกุ้ย
ตั้งแต่ผมตายอ่ะคนคว้าศพผม 4-5 คนไม่มีใครชุบขึ้นแม้แต่คนเดียว
ตายเหรอ
ตายพร้อมพี่เลียวอ่ะ
ไม่มีใครชุบกูขึ้นเลย 4-5 คน
ไม่แต่
5 ทุ่มใครเช็คชื่อได้เช็คใครปะ
ใครวะ
กูได้ยินพี่ลีบอกว่าปิดตัวชุบกลางกล่องกูมองไปกูเจอแต่เพื่อนเรากลางกล่อง
โอเค
ไม่แต่นั่นแหละก็ถือว่าแบบ cover กันดีแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนชุบกัน cover อะไรกันเงี้ย work แล้ว โดนสองทางก็ถือว่าทำได้ดี
มีใครอยู่ตู้ล่างปะมีใครอยู่ตู้ล่างปะ
ฮัลโหล
บ้านผม
แป๊บนึงนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่อรุณเช็คชื่อ
มึงไม่ยืนเช็คชื่อน้อง
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว KSOC กันด้วยนะครับ